ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่ขู่สุคนค่ะพี่น้อง อัปเดตคิวงานการแสดงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังบ่รายงานเด้อค่ะพี่น้องเด้ออัปเดตก่อนมื้อนี้แสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตฟิวเจอร์พาร์คปทุมธานีค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นของโตเกียวมิวสิกสิเป็น live streaming อี พี ที่ หกสิบเก้า เมื่อนี้โตเกียวมิวสิก X กับหมอลำใจเกินร้อยของพี่บอยสิริชัย ตลาดกินซ่ารังสิตฟิวเจอร์พาร์คปทุมธานีค่ะพี่น้อง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมนะคะพี่น้องไปให้กำลังแรงใจทั้งโตเกียวมิวสิกทั้งใจเกินร้อยพี่บอยสิริชัย หมอลำฮักแพงกัน หมอลำผีหมอลำน้อง แสดงอยู่สถานที่เดียวกันเวทีเดียวกันนะคะพี่น้อง การแสดงของอ่าทั้งสองวงมื้อนี้สิเป็นแบบคอนเสิร์ตหมอลำซุปเปอร์โชว์คูณสอง คอนเสิร์ตหมอลำซุปเปอร์โชว์คูณสองประชันกันสองวงสองเวทีตั้งเวทีติดกันแต่ว่าสิเว้นระยะ สมมุติว่าบอสบิ๊กเล่าแสดงพี่บอยเล่ากับพัก พี่บอยแสดงบอสบิ๊กเล่ากับพักแล้วก็สิมีการเซอร์ไพรส์กันเชิญตัวกันขึ้นมาบนเวทีของแต่ละคน พี่บอยพักก็จะเชิญมาขึ้นเวทีของบอสบิ๊ก บอสบิ๊กพักก็จะเชิญมาขึ้นเวทีของบอสบอย ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นจักได้เอิ่นว่าคอนเสิร์ตหมอลำซุปเปอร์โชว์คูณสองค่ะพี่น้องค่ะสองวงสองเวทีฮักคือแตงแพงคือตาทั้งสองวง เชียร์ทั้งสองวงนะคะพี่น้องค่ะ แล้วกับมื้อแลงนี้บอสบิ๊กเพิ่นมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ คนของใจคนรู้ใจนะเฟื่อนมาด้วยเย็นนี้ รับเชิญดาราสาวแสนสวยน้องเบสคำสิงห์นะคะ รักวณีคำสิงห์และสุดเซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นบอสบิ๊กเพิ่นได้ประสานกับน้องเบสบอกว่าอยากให้พ่อบาสมาขึ้นบนเวที น้องเบสก็บอกว่าได้ เดี๋ยวประสานพ่อให้ได้ บอสบิ๊กบอกว่าเอาเพลงที่พ่อถนัดนางร้องเพลงเป็นนะ แล้วนางก็ร้องเพลงเก่ง เดี๋ยวจะรีบประสานให้ ถ้าเฮาโชคดีหรือว่าพอบาสว่างอีหลีเฮาสิได้เห็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อตลาดกินซ่ารังสิตนะคะฟิวเจอร์พาร์คปทุมธานีค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้อยู่ที่บ้านยาสมุนไพรปักธงชัยนครราชสีมา เดี๋ยวแอดสิรายงานอีกคลิปหนึ่งกันแล้วกัน เพราะว่าคลิปนั้นมีทั้งคลิปแล้วก็มีทั้งรายละเอียดเยอะมากเลย ซึ่งแอดอยากสิเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งตั้งหาก เอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห้างค่ะพี่น้อง ให้ไปฟังบท สนทนาคุยกันเตรียมงานกันเย็นนี้ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องเบสคำสิงห์เป็น คลิปน่ารักน่ารักนะคะพี่น้องเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรสุดพิเศษเย็นนี้ไปฟังกันเลยค่ะพี่น้องฟังแล้วแอดขอโตล่าไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้อง
ว่าไงจ๊ะ
ถอยไปเอาสิ่งก่อนพรุ่งนี้พอไหมนี่โชว์ใหม่นี่
โชว์อะไรอ่ะ
เอาเพลงใหม่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งดู
ไหนอะไม่ไม่เห็นส่งเพลงเอ้ยไม่เห็นส่งดนตรีมาให้ซ้อมเลย
คืออ่าตามแม่แซมอยู่แต่ว่าเพลงก็เพลงที่เธอเลือกมานั่นแหละ
ส่งมาให้ซ้อมบ้างสิคะจะให้ร้องสดตรงนั้นเลยเหรอ
เอาดาราเขาร้องสดได้อยู่แล้ว
เธอดาราคือ acting นะไม่ใช่นักร้อง
พรุ่งนี้ชุดสีสีสีนั้นตามจริงตามรูปเลยใช่ไหม
ใช่จ้าตามนั้นแหละ
พรุ่งนี้ขึ้นห้าทุ่มนะจ๊ะ
แต่ฉันต้องไปกี่โมงอะ
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มต้องถึง
ได้ค่ะบอส
ห้ามหลงเนื้อห้ามผิดคีย์นะจ๊ะ
อันนี้เบสอยู่ไหน
โอ้ยยากจัง
อะไรเบสอยู่ไหน
อยู่บ้าน
ให้ร้องไห้
เบสเบสอยู่ไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะอยู่บ้านค่ะเพิ่งถ่ายละครเสร็จ
อ๋อนึกว่าแต่งหน้านอน
แต่งหน้าเพิ่งมาจากกองถ่าย
เอาหลอดเนื้อหน้าสด
โอ้ยหน้าสดเลยสวยขนาดนี้
โอ
เออ้
พี่น้องแก่จะคว้างแล้วล่าสุด
เป็นดาราดาราเขาแต่งหน้านอนนะ
ไม่ห้าทุ่มมีดีเด้อไม่ได้
เธอไม่ตอบ
ไม่ได้ตัวดิ
เมื่อกี้ที่เธอถามมาคือยังไงเธอตอบฉันด้วย
บอแบบว่าแบบเพื่อแกเพื่อแกว่าอยากแกมาคือไปที่สีนะมือไหนมือหนึ่งนั่นแบบสักวันหนึ่งวันสีนะ
อ๋อได้เดี๋ยวถามให้
เอาเพลงที่แกร้องได้ <laughs>
พ่อสิริไหนมาละ
โอ้ยนางร้องนางร้องเพลงเก่งกว่าฉันอีก
ก็นั่นสิ
เลิศ แม่ด้วยนะ
เสียง เสียงพ่อคือเป็นเสียงนักร้องจริงๆเลยนะเธอ
นางร้องเพลงได้ค่ะ
เชิญคุณพ่อค่ะ
แต่พวกเนี้ย บอกแมนเช็คพอไอเดอร์พ่อบางคนไหนเดอร์
ได้เดี๋ยวถามให้นี่ไม่รู้เลยอ่ะเพิ่งมาจากกองถ่ายไม่ได้คุยกับพ่อกับแม่เลยค่ะ
พี่น้องข่อยส่วนอันคุณพ่อสมรักคำสิงห์เมื่อคืนไปที่แต่ว่าขันระว่างจังมาบ่ว่างก็ไปอย่างแต่ว่าส่วนไปซื้อเพื่อเราอยากมีฟิลแบบว่า ขึ้นมาลองพวกลองเพลงสินะเพื่อแก
แต่ตอนเนี้ยส่งเพลงให้ให้ซ้อมบ้างค่ะ
ซาวซาวกับว่าเนี่ยไม่ใช่เพลงซาว
เออส่งอะไรมาให้ซ้อมหน่อย
ได้คืนนี้แหละซ้อมคืนนี้ก็ได้แล้ว
โอ้โห ฉันไม่ใช่นักร้องขอร้อง
พรุ่งนี้นะครับรอติดตามเลยโชว์ใหม่แดนเซอร์แบบ ปังก่อนอยู่ที่ปันเปิดวงอีกนะจ๊ะบอกไว้ก่อน
เออ
แดนเซอร์ไม่ได้ของโตเกียวเด้ฉันไปจ้างทีมนอกมาเด้
อ๋อเหรอ
อีกแล้วไม่รอบก่อนก็จ้างทีมนอกไม่ใช่หรอ
ก็ทีมใหม่
ฉันไม่เอาฉันไม่เอาโตเกียวเพราะฉันกลัวทำไม่ถึงฉันเอาแบบ เอาข้างนอกมาเลย
อุ้ยบูลลี่ค่ายตัวเองเหรอกลัวทำไม่ถึงอะ
ไม่เรามีงานเยอะเราเราไม่มีเวลาซ้อมแบบเพลงใหม่ไง
แรงมาก
นี่พี่เปิ้ลนี่
เบสสวัสดีค่
ที่ไปไลฟ์บีแฟนดีจะได้ไหม
ใช่บีบี
จำได้ที่ที่จะให้ไปโคราชอะ
เออ
เบสมามามาสักงานนะ
เออ
ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบ
ได้ค่ะ
งานแกก็มีแต่วันจันทร์วันอังคารวันพุธ
ทำไมไม่ได้ไปอ่ะ
ก็เธอถ่ายละครไงจ๊ะ
ไม่หรือจะไปพิษณุโลกไปเหนือล่ะ
อ๋อ
ได้ยังไม่วันวันจันทร์ถึงพุธไม่ได้
ไม่วันที่สิบตรงกับวันหยุด
ออกเผื่อเขาไปบ้างนี่ไงพี่เปิ้ลเออ
อ๋อ
วันนี้ก็คือเป็นงานงานอะไร
งานนี่ไงพี่เปิ้ลฉลองแบบว่าให้มาคนดูฟรี
อ๋อ
ฉลองงาน
ใช่
ให้คน
โอเคเราส่งซ้ายฟาร์มเดอร์
รีบส่งมาค่ะจะได้ซ้อมแล้วไปนอนค่ะ
เจอกันนะครับดาราขึ้นเวทีนะครับพรุ่งนี้ชัวร์นะครับ confirm แล้วแต่ว่าอีพ่อไม่รู้จะจ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องฟังเสียงอีพ่ออีพ่อจะบางบอ
เออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวถามให้ตอนนี้เลย
ทำไปเนี่ย
เออโอเคโอเค
เพื่อเราอยากแบบเป็นที่แบบถือไม้ถืออย่างแนงเสียนะ
อยากอยากไม่เขาเมื่อกี้เขาถามว่าอยากแบบอยากให้เบสแบบฟังแล้วเหรอทรงผมวันนี้เป็นไงบ้างทรงผมบอยวันนี้เป็นไงบ้าง รีวิวหน่อย
เราไม่ชมเราบอกชมใครดอก
ใครทำให้ทรงเนี้ย
<laughs>
ช่างสิเราทำเองเหรอ
ทำไมทำทรงนี้อ่ะ
เอาก็เปลี่ยนเป็นอะไรฟิวแหม
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง
ทรงเก่าดีกว่า
<laughs>
พี่น้อง
ก็พูดตามตรงพูดจริงๆไง
เออ
ทรงไหนดีกว่าเอาทรงแบบ
ทรงเก่าอ่ะ
ทรงเก่าเตะ
ทรงที่ทำปกติอ่ะ
ถ้าตัดผมล่ะตัดผม
แบบไม่เอาเอาแบบผมยาวนั่นแหละแล้วก็เซ็ตแบบเดิมที่ทำอ่ะดีละ
ฉันเสร็จยากค่ะผมยาวฉันเสร็จยากเนาะ
ไม่พรุ่งนี้ไปตัดผมเลยพรุ่งนี้ไปตัดผมแล้ว โอเคไปพักไปเก็บเพลงไป
เออเออส่งมาด้วยเดี๋ยวถามพ่อให้โอเค
บายบายถามพ่อด้วย
บายโอเคบายบาย